สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งในหน่วยของอากาศ วันนี้จะเสนอเรื่องการเกิดลม ประโยชน์และโทษของลมกันนะคะ ลม ลมหมายถึงอากาศที่เคลื่อนที่แนวราบ ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปหาบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า โดยเมื่ออากาศบริเวณสองบริเวณมีความแตกต่างกัน บริเวณที่มีอุณหภูมิสูงจะลอยตัวสูงขึ้น บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำจะไหลเข้าไปแทนที่ทำให้เกิดลม ส่วนอุณหภูมิสองอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากๆ จึงกลายเป็นพายุค่ะ ลมบก ลมบกเกิดเวลากลางคืน จะพัดจากบกลงสู่ทะเล ชาวประมงจะใช้การเคลื่อนที่ของอากาศในการออกหาปลา ในตอนกลางคืน พื้นที่ที่อยู่ในทะเลอุณหภูมิจะสูงกว่านะคะ ก็จะลอยตัวสูงขึ้น อุณหภูมิที่อยู่บนบกที่ต่ำลดลงมา ก็จะลอยเข้าไปแทนที่ แล้วก็พัดเรือหาพาปลาออกไปหาปลาในเวลากลางคืน ดังนั้นจำไว้เลยว่า ลมบกเกิดเวลากลางคืน จะพัดพาเอาอากาศที่อยู่บนบกลงทะเล ชาวประมงจะใช้ประโยชน์จากลมบกในเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ ลมทะเล ลมทะเลเกิดเวลากลางวันนะคะเด็กๆ เวลาเราไปเที่ยวทะเล บริเวณชายหาดจะมีอุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูงบริเวณชายหาดจะลอยตัวสูงขึ้น บริเวณอุณหภูมิต่ำที่อยู่เหนือผิวทะเลจะไหลเข้าไปแทนที่ จะเกิดช่องว่างของอากาศ แล้วก็กลายเป็นลมเย็นๆปะทะใบหน้าเรา ดังนั้นจำไว้เลยว่าลมทะเลเกิดเวลากลางวันนะคะ เราไปเที่ยวทะเลตอนกลางวันค่ะ ภาพนี้ก็เป็นภาพผลประโยชน์ของการใช้ลมบกนะคะ ชาวประมงออกหาปลาในเวลากลางคืน ตอนเช้าก็จะกลับมาพร้อมกับลมทะเลที่พัดจากทะเลขึ้นบก สายๆก็จะมีที่ท่าปลานะคะ ก็จะมีการซื้อขายปลากันนะคะ ตีราคากัน นี่เป็นผลของการใช้ประโยชน์จากลม นอกเหนือจากลมบกและลมทะเลแล้ว ประโยชน์ของลมและการเคลื่อนที่ของอากาศ ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ เช่น โคมไฟลอยฟ้า นะคะ ในกิจกรรมวันลอยกระทง แม้กระทั่งวันขึ้นปีใหม่ ชาวไทยใหญ่ก็ใช้การจุดโคมลอยแบบนี้เหมือนกันนะคะ รวมไปถึงทางภาคอีสาน เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันค่ะดูวิดีโอการเล่นโคมลอยฟ้าทางภาคอีสานกันนะคะเด็กๆในการจุดโคมลอยฟ้าอันนี้เป็นโคมยักษ์นะคะ ปกติเขาจะไม่จุดขนาดนี้นะคะ จะมีหลายไซส์หลายขนาด แต่หมู่บ้านนี้เขาทำเป็นหมู่บ้านนะคะ เพื่อทดสอบว่าจะทำได้ใหญ่ที่สุดแค่ไหน และเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ การจะให้โคมไฟลอยฟ้าขึ้นไปได้ เขาต้องจุดไฟเพื่อให้อากาศในโคมเนี่ยขยายตัวและลอยตัวสูงขึ้น แต่เนื่องจากการที่เขาใช้โคมใหญ่ เขาจึงมีแรงที่จะดึงโคมเล็กๆน้อยๆขึ้นตามไปด้วย สวยงามทีเดียวค่ะ นี่เป็นไอเดียของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สวยงามนะคะ เป็นสายขึ้นไป ตื่นเต้นไหมคะ ภาคอีสานเขาก็จะมีบั้งไฟแล้วก็จะมีโคมลอยฟ้าที่ขนาดยักษ์ ต่อไปไปดูการนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในเรื่องของการทำบอลลูนนะคะ การเล่นว่าวโดยใช้ลมและอากาศนะคะ แต่ก่อนสนามหลวงจังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็จะมีการเล่นว่าว อันนี้เป็นการแข่งว่าวนานาชาติ ลมช่วยระบายอากาศ ช่วยให้เหงื่อระบายได้ดีนะคะ เวลาเราวิ่งเราจะรู้สึกเย็นสบาย เพราะเราวิ่งปะทะลมและอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา ลมช่วยให้ผ้าที่ตากแห้งเร็วขึ้น เพราะช่วยระบายไอน้ำจากเสื้อผ้า ลมช่วยให้รหัสกังหันวิทย์น้ำเข้านาได้ดีนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก ใช้แรงลมนะคะ ลมสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต แหลมพรหมเทพนะคะ ประโยชน์ของลมนะคะ ลมเคลื่อนที่หมุนเวียนระบายอากาศในอาคารบ้านเรือน ทำให้รู้สึกเย็นสบาย อาคารบ้านเรือนก็จะมีหน้าต่างและประตูนะคะ ในการช่วยระบาย และให้อากาศเคลื่อนที่ ลมช่วยพัดพาเกสรดอกไม้ ผสมพันธุ์เกสร เมล็ดพันธุ์ต่างๆ ให้งอกงามตามที่ต่างๆ พัดพาไปเจริญเติบโตเช่น ต้นหญ้าเมล็ดพืชนะคะ ลำดับต่อไปเป็นโทษของลมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโทษของลมทำให้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นมาบ้าง ต่อไปเป็นเฮอริเคนนะคะ ลมที่ทำให้เกิดความเสียหาย มีหลายชนิด มีหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเฮอริเคน ทอร์นาโด พายุไซโคลน มาดูว่าแตกต่างกันอย่างไร ชมวิดีโอกันเลยค่ะ
เคน หาที่หลบเร็ว เอ๊ะ หรือมันคือทอร์นาโดกันนะ หรือจริง ๆ แล้วคือไต้ฝุ่น แล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะเนี่ย โอเค ไม่ต้องกลัวไป จะมาบอกให้คุณรู้วันนี้เอง อย่างแรกพูดกันตามตรง พายุเหล่านี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับลมแรง ไม่เพียงแค่ร่มของผมจะปลิวออกไปจากมือนะ แต่มันแรงจนสามารถพัดบ้านผมปลิวไปเมืองของพ่อมดออสได้เลย และก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงความแตกต่างระหว่างพายุเฮอริเคนและไต้ฝุ่น เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า โดยปกติแล้วพายุเหล่านี้คือพายุที่ถูกเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อน พายุหมุนเขตร้อนคือกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่รวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้า เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างแรงลมที่เริ่มหมุนทวนเข็มนาฬิกา จะดูดอวกาศที่มีความชื้นจากพื้นดินที่มหาสมุทรโดยรอบ และเริ่มก่อตัวใหญ่ขึ้นและอันตรายขึ้น การหมุนที่รุนแรงนี้อาจจะเป็นปัญหาหรือไม่ก็ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือไซโคลนจะก่อตัวเหนือทะเล หรือมหาสมุทรเสมอ หากคุณอาศัยอยู่ในเขตอากาศอบอุ่นหรือหนาว ก็ไม่มีอะไรต้องกังวล แม้ว่าบ้านของคุณจะอยู่แถวชายฝั่งทะเลก็ตาม เพราะคุณจะได้ยินเกี่ยวกับไซโคลนในข่าวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ที่พวกมันถูกเรียกว่าเขตร้อนนั้นมีเหตุผล เนื่องจากพวกมันก่อตัวขึ้นเฉพาะในเขตร้อน หรือบริเวณพื้นที่กึ่งเขตร้อนเท่านั้น เพราะพวกมันจำเป็นต้องอาศัยการระเหยของน้ำจากมหาสมุทรที่อุ่นมากพอในการก่อตัว ถ้าเกิดว่าพายุทั้งสามนี้เหมือนกัน ทำไมถึงมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันล่ะ คำตอบสั้นๆ อาจจะยังทำให้คุณสับสน งั้นผมจะอธิบายให้มากขึ้นแล้วกัน อย่างที่ผมพูดไป พายุหมุนเขตร้อนอาจจะไม่เป็นภัยร้ายแรงต่อผู้คน แต่จริงๆ แล้วไซโคลนเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิด แต่มีเพียงไม่กี่ลูกเท่านั้นที่มีขนาดใหญ่ และแรงพอที่จะกลายเป็นพายุเฮอริเคนหรือไต้ฝุ่น พายุไซโคลนที่อ่อนแอที่สุดเรียกว่าพายุดีเพรสชันเขตร้อน มันเป็นก้อนเมฆปริมาณมาก ที่หมุนทวนเข็มเหมือนที่ได้กล่าวไว้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นพายุแต่มีแรงลมไม่สูงมากนัก โดยลมที่กรรโชกแรงสุดอยู่ที่ 39 ไมล์ต่อชั่วโมง มันแรงใช่ไหมล่ะ แต่ในกรณีนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก บนพื้นที่ที่แห้งแล้ง สภาพอากาศแบบนั้น จะทำให้คุณแค่ต้องปิดหน้าต่างและประตูทั้งหมด และอยู่ในบ้าน คุณสามารถชมพายุที่กำลังกระหน่ำพร้อมๆ กับจิบช็อกโกแลตร้อนไปด้วยอย่างหายห่วง แต่หากคุณติดอยู่ในพายุดีเพรสชันซึ่งอยู่ท่ามกลางทะเลที่เปิดกว้าง อาจจะเกิดปัญหาได้ เนื่องจากแรงลมที่มากพอจะคว่ำเรือได้ทั้งลำ ซึ่งฝนที่ตกหนักกับฟ้าร้องก็ไม่สามารถช่วยสถานการณ์นี้ได้ เมื่อแรงลมมากกว่า 39 ไมล์ต่อชั่วโมง ไซโคลนจะถูกเรียกว่าพายุโซนร้อน ซึ่งอันตรายมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นคุณควรหลบอยู่ในบ้าน เพราะแรงลมอาจจะสูงถึง 72 ไมล์ต่อชั่วโมง หากคุณคิดภาพไม่ออกให้นึกถึงรถที่วิ่งด้วยความเร็วเต็มที่บนทางด่วน นั่นแหละคือแรงลมพายุโซนร้อนที่รุนแรงละ หากแรงลมแรงกว่านั้นจะถูกเรียกว่าเฮอริเคนหรือไต้ฝุ่น ซึ่งผมจะอธิบายให้คุณรู้ถึงความแตกต่างของพายุทั้งสองนี้ จริงๆ แล้วมันแทบไม่แตกต่างกันเลย หากความเร็วลมของพายุไซโคลนมากกว่า 75 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยเกิดขึ้นที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ หรือมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเฉียงเหนือ จะถูกเรียกว่าเฮอริเคน แต่ถ้าเกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ จะเรียกว่าไต้ฝุ่น นอกจากนี้พายุเฮอริเคนสามารถกลายเป็นไต้ฝุ่น หรือพายุไต้ฝุ่นสามารถกลายเป็นเฮอริเคนได้ ถ้ามันเดินทางจากพื้นที่หนึ่งไปยังอีกพื้นที่หนึ่ง ส่วนที่เหลือเกี่ยวกับพายุทั้งสองก็เหมือนเหมือนกัน เรามักได้ยินเกี่ยวกับพายุเฮอริเคนมากกว่าไต้ฝุ่น นั่นเป็นเพราะว่ามหาสมุทรแอตแลนติกนั้นอุ่นกว่าแปซิฟิก และน้ำที่อุ่นนั้นทำหน้าที่เป็นเสมือนเชื้อเพลิงที่ดีสำหรับไซโคลน มันจะระเหยออกจากพื้นผิว แล้วเกิดการควบแน่นอีกครั้งในอากาศที่เย็น ก่อตัวเป็นก้อนเมฆซึ่งจะรวมตัวกันและเริ่มหมุนวนไปพร้อมกับลม ด้วยวิธีนี้พายุไซโคลนสามารถครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้าง และเปลี่ยนเป็น monster ที่แท้จริง ภายใต้สถานการณ์นี้ แล้วทอร์นาโดล่ะ มันเหมือนกับไซโคลนหรือเปล่า จริง ๆ แล้วทั้งสองอย่างนี้ก็มีข้อแตกต่างกันบ้าง อย่างแรก พายุไซโคลนนั้นก่อตัวขึ้นเฉพาะบริเวณพื้นที่อบอุ่นเหนือมหาสมุทรเท่านั้น ไม่เคยก่อตัวขึ้นที่อื่นสำหรับพายุทอร์นาโดนั้นตรงกันข้าม มันสามารถก่อตัวขึ้นที่ไหนก็ได้ที่เกิดได้ ทั้งเหนือมหาสมุทรและเหนือพื้นดิน แต่มันไม่มีอะไรที่มากกว่านั้น
มาดูโทษของลมนะคะ ลมถ้าเกิดหมุนแรง ก็คือเกิดความแตกต่างของอุณหภูมิสองแห่งแตกต่างกันมากเกินไป ก็จะเกิดเป็นพายุ โทษของลมทำให้พัดบ้านเรือนพังเสียหายเป็นภัยต่อทรัพย์สินและชีวิตได้นะคะ เมื่อลมแรงๆก็จะไปพัดพายุ ฝนตกหนัก ส่งผลให้มีน้ำขังรอการระบาย อย่างในกรุงเทพมหานครก็จะ ลักษณะนี้เป็นประจำนะคะ แต่ตามชนบทก็จะมีการ ขังบ้าง แต่ก็ระบายได้เร็ว นะคะ อันนี้เป็นโทษของลมที่พัดพาเอาพายุฝนมาตก ตามที่ต่างๆมากเกินไป และระบายน้ำไม่ทัน ลมถ้ามีความเร็วสูงมากๆก็จะพัดก้อนเมฆจำนวนมากที่เป็นเมฆฝนมาตก ตรงไหนมีเมฆฝนมาก ฝนอาจจะตกหนักถึงขนาดท่วมได้เลยนะคะ 177 ลมมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในเรื่องใด ก็คือที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เอามาสรุป ข้อ 2 ลมมีโทษต่อการเกิดภัยอันตรายต่อทรัพย์สินมนุษย์ได้อย่างไร ก็คือถ้ามีลมความเร็วสูง ก็จะพัดพา เอาพายุมรสุม นะคะที่สร้างความเสียหายขึ้นมาบนบก ทำลายบ้านเรือนเสียหายได้ รวมถึงทรัพย์สินและชีวิตด้วยนะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมในเรื่องของ ลมอาการเคลื่อนที่ของอากาศ ลมสามารถนำ มาใช้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ได้ ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมนุษย์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดลมมีความเร็วสูงมากๆ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้มีแบบฝึกหัดเลือกจับคู่ ข้อที่สัมพันธ์กันมาใส่ตามช่องทั้ง3ช่องว่าง เรามาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ การผึ่งผ้าให้แห้ง จะตรงกับข้อไหน ลมคือการเคลื่อนที่ของอากาศลมช่วยให้เกิดการกลายเป็นไอของน้ำ ลมมีพลังงานทำให้เกิดการหมุน การผึ่งผ้าให้แห้งจะตรงกับข้อ ช่องที่2นะคะ ลมช่วยให้เกิดการกลายเป็นไอของน้ำต่อไปข้อที่2การทำกล้วยตาก ก็จะตรงกับลมช่วยให้เกิดการกลายเป็นไอของน้ำ ข้อที่3กังหันผลิตกระแสไฟฟ้า ก็จะตรงกับลมมีพลังงาน ข้อ4กังหันวิทน้ำตรงกับข้อไหนเอ่ย กังหันวิทน้ำมันเกิดการหมุนนะคะ ต้องตรงกับช่องที่3เครื่องร่อนเครื่องบินมันจะต้องอยู่ในอากาศมีการเคลื่อนที่ น่าจะอยู่ในช่องที่1รวมถึงการสร้างบ้านที่มีหลังคาหน้าจั่ว เพื่อให้ลมมันพัดผ่านไม่ปะทะกัน ข้อ ช่องที่1ค่ะ การเกิดลมบกลมทะเลนะคะเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศเช่นเดียวกัน ลมบกนะคะ กับลมทะเล ช่องที่1ค่ะ การปลิวของใบไม้ก็เป็นการเคลื่อนที่ของอากาศเช่นเดียวกัน ช่องที่1การทำเนื้อแดดเดียวเนื้อเนี่ยมันยังเปียกอยู่พอไปตากแดดมันจะกลายเป็นเนื้อแดดเดียวตากวันเดียวนะคะ ก็จะไปตรงกับลมช่วยให้เกิดการกลายเป็นไอของน้ำ10 ข้อค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ถูกกันคนละกี่ข้อ จบแล้วค่ะเด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูเอ๋ด้วยนะคะ วันนี้ได้ความรู้มากน้อยเพียงใด กลับมาทบทวนใหม่ได้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ